สวัสดีครับ ท่านผู้สนใจในการเพาะชำผักหวานป่าทุกท่าน วันนี้ผมจะมาอัปเดต การเพาะชำผักหวานป่านะครับ เป็นการเพาะชำจากกิ่งตอน นะครับ แล้วก็มาดูกันว่าผลการเพาะชำเป็นไงบ้าง <coughs> ตรงนี้นะครับที่ผมได้ เพาะ มาประมาณ สามสัปดาห์นะครับ เนี่ยใบเห็นเป็นประมาณนี้ ก็ลักษณะการเก็บก็คือผมได้ วางชุดเพาะชำไว้ใน ไว้ในร่มมีแดดเฉพาะช่วงเย็นๆนะครับ ผลออกมาก็เนี่ยนะครับ กิ่งแต่ละกิ่ง ที่ได้เพาะชำลงตะกร้าไว้ มันก็มีใบออกมาแบบเพียบ เป็นไปตามความคาดหมายนะ ช่วงในช่วงเริ่มต้นเนี่ย ประมาณสัปดาห์แรกของ การเพาะนะครับ หลังจากเพาะได้ประมาณ เจ็ดแปด วันเนี่ย มันจะมี ตุ่มๆออกมาแบบนี้ไม่รู้มองเห็นป่ะ ตรงนี้ครับเนี่ย แล้วก็มันจะ พอเวลาผ่านไปหลายวันมันก็จะค่อยๆโตขึ้น โตขึ้นนะครับ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้มีกิ่งออกมา พร้อมที่จะเด็ดไป รวมๆกันแล้วทำ แกงกินได้คนเดียวเลยนะเนี่ยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยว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  ไปทำคลิปอันต่อไป จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้เล่าให้ฟังว่ามันมี บางกิ่งที่กิ่งตอนมันรากมันไม่สวย ไม่น่าไว้วางใจเนี่ย แต่สุดท้ายนะครับ เนี่ยกิ่งกิ่งต้นเนี้ยต้นริมสุดเนี่ย ติดตามเป็นพิเศษก็คือ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถเพาะชำได้แบบ มันก็มีกิ่งออกมา เหมือนกับต้นอื่นๆเลยนะฮะ เดี๋ยวอีกสักพักคงจะต้องหาวิธี คัดกิ่งที่เก็บไว้นะครับ ส่วนกิ่งไหนที่มันเยอะเกิน ยกตัวอย่างแบบกิ่งเนี้ย กิ่งตอนต้นนี้นะครับ กิ่งมันออกมาเยอะมากเลยเนี่ย เป็นสิบเลย กิ่งมันเยอะไป ก็คงจะต้องเอาออก ไอเดียเรื่องของการ คัดกิ่งผักหวานป่านะครับ ผมก็ได้ ไอเดียมาจากน้องคนหนึ่งใน YouTube นะครับจำชื่อไม่ได้แล้ว อยู่แถวๆเพชรบูรณ์ เขาจะสาธิตการ เลาะกิ่งออกนะครับ ซึ่งกิ่งลักษณะนี้มันเยอะไปนะครับเนี่ยเป็นสิบเลยอะ ซึ่งอาจารย์ทาง YouTube ก็แนะนำว่าควรจะให้เหลือประมาณ สี่ถึงเจ็ด กิ่งนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ ณ วันนี้นะครับสรุปผลได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นกิ่งราคา ถูกหรือแพงนะครับ หลังจากที่เราได้เพาะชำมันแล้วเนี่ย มันมีใบ มาให้เห็น ทุกทุกกิ่งนะครับ ซึ่งเท่าที่ รู้ก็คือ ใบกิ่ง เล็กๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันมาจากการดูดน้ำเลี้ยงจากกิ่งตอนเดิมของมันนะครับ อาจารย์เขาว่านะ อาจารย์ใน YouTube อ่ะ เนี่ยลักษณะเนี้ย กิ่งมาเยอะมากเลย <laughs> มันจะใช้ น้ำเลี้ยงจากกิ่งตอนเดิม เอามาผลิตเป็นก้านเป็นใบขึ้นมานะครับ อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะเขาว่าอาจารย์เขาว่ามาอย่างนั้น ผมก็มือใหม่ด้วยเพิ่งหัด <laughs> ไม่การันตีความถูกต้องนะครับ กิ่งตอนที่ลงเพาะชำไว้เนี่ย สรุป ได้ผล สามารถรอดตายทุกกิ่งตอนนะครับ ก็จะเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างครับ บางกิ่งมันจะเป็นลักษณะเนี้ย อันนี้สามสามสัปดาห์ผ่านไปแล้วนะเนี่ย ยี่สิบกว่าวัน กิ่งก็จะโผล่มาแค่นี้เอง แล้วดูจะเหี่ยวเหี่ยวยังไงไม่รู้ ทั้งๆที่ เก็บไว้ ในสภาวะแวดล้อมเดียวกันนะครับ กับเพื่อนๆเขา แต่ว่ากิ่งเนี้ย อาการดูจะเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆไงไม่รู้ มีกิ่งโผล่มาแค่นี้เอง แล้วก็มีจุดอื่นที่ยังสังเกตได้ว่ายัง ยังไม่ตายนะครับ ยังไม่ตาย ยังออกเขียวๆอยู่ ก็ต้องรอลุ้นต่อว่ากิ่งเหล่านี้กิ่งเล็กๆเหล่านี้จะโตขึ้นหรือเปล่านะครับเฝ้าติดตามตรงนี้อยู่ ส่วนกิ่งตอนขนาดใหญ่ ถ้าโดยทั่วไปก็มีราคาแพงอยู่นะ มี ก้านเล็กๆโผล่มาทีหลังเขานะ เนี่ยสามสัปดาห์ผ่านไปละนี่ แต่อันนี้ก็ค่อนน่าจะรอดแล้ว เพราะว่าสังเกตดูเนี่ย ตุ่มตรงเนี้ยกำลังเริ่มขึ้นนะสีเขียวเล็กๆนะครับ ตรง ตรงปลายกรรไกรที่ผมชี้นะมองเห็นปะ เนี่ยวิธีสังเกตว่า กิ่งตอนเรา หลังจากเราเพาะชำแล้ว มันจะรอดไหม ต้องใจเย็นนะครับ อย่าใจร้อน ต้องขอออกตัวก่อนนะครับ ว่าผมไม่ใช่ผู้ชำนาญในการเพาะกิ่งชำผักหวานนะครับ <laughs> ผมลองทำดูแล้วก็ติดตามผล เพราะว่าดู จากคลิปจาก เฟซบุ๊ก หลายอย่างบางเรื่องที่เขา โพสต์ให้มันเป็นเรื่องง่ายเหลือเกินครับ เพาะชำแบบนี้รอด แต่ว่าเท่าที่ตามดูเนี่ยมันก็ เขาเรียกอะไร ก็เห็นในคลิปนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ผลเป็นไงบ้างเนี่ย ไม่แน่ใจว่า เอามาลงหรือเปล่าหาไม่ค่อยเจอ หลังจากนี้ไปนะครับ ก็คงจะต้องมีการติดตาม ผลงานการเพาะชำกิ่งผักหวาน แล้วก็จะทำเป็นคลิปตอนต่อไปมาอัปเดตให้ ท่านผู้ติดตามนะครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งผมก็มองเรื่องของสภาวะแวดล้อม แล้วก็การ ดูแลนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไร แค่รดน้ำ เป็นระยะ สามสี่ วันลดทีนึง แล้วก็ลดไม่เยอะนะครับ ลดลดพอชุ่มๆ ซึ่งก็เท่าที่สังเกตดูช่วง ช่วงเช้ากับเย็นเนี่ย กิ่งเขาจะสดใสกิ่งอาการประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ย จะเหี่ยวหน่อยนะฮะ ทั้งทั้งที่เก็บไว้ในร่มนะครับ มีแดดส่องเฉพาะ ตอนเย็นๆแค่นั้นเอง ประมาณบ่ายสามสี่โมงเย็นเนี่ยจะมีแดดส่องเข้ามาแค่นั้นสำหรับท่านที่ผู้ชื่นชอบหรือว่าผู้ที่กำลังสนใจในการเพาะชำกิ่งตอนผักหวานป่านะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปนี้ผมวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวจะต้องมา เด็ดไปกินก่อน <laughs> ตอนนี้วันนี้ยังเด็ดไม่ได้เพราะว่าอาหารที่ซื้อมายังเยอะอยู่ กินคนเดียวแกงเลียงได้หม้อนึงเลยเนี่ย <laughs> ผักหวานนะครับทำอะไรก็อร่อยทำได้หลายอย่าง ซึ่งก็ผมก็ชอบกินมากเลย แล้วก็จะที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย จะเก็บไว้กินครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น กรณีศึกษาเรื่องของ การเพาะชำกิ่งตอนผักหวานป่าทำยังไงถึงจะรอดตายได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็แผน step ถัดไปเนี่ย ไม่ใช่ step ถัดไปดิระยะยาวก็จะเอาไป ลงพื้นดิน ก่อนหน้าฝนปีหน้าแล้วมั้ง ซึ่งก็น่าโอกาสที่จะรอดน่าจะ มีลุ้น ซึ่งตัวนั้นยังไม่การันตีได้นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ